สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ วันนี้ตรงปกเลยค่ะ เมียช่างจะมาบอกสาเหตุนะคะ พัดลมยังใหม่อยู่เลยทำไมมันเสียง่ายจังทำไมมันเสีย เราไปดูข้างในกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็บอกวิธีป้องกันด้วยค่ะ อาการนี้ป้องกันได้ ตามไปดูเลยจ้า นี่คือสภาพด้านในนะคะ
นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้พัดลมเสียนะ
ตรงไหนคะ
ก็ไอ้พวกความสกปรกนี่แหละ
พวกฝุ่นนี่แหละค่ะเนาะ นี่คือความสกปรกนะคะ นี่คือฝุ่นนะ
แล้วก็ ตรงนี้นะครับที่สำคัญนะ ถ้าสายตัวนี้ขาดแล้วตัว ที่เขาต่อสายไฟออกมาตรงหัวสายที่ต่อสายไฟออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเคเบิลตัวนี้ขาดนะ จะทำให้ตรงหัวสายเขาหลวมนะครับ หลวมแล้วเขาก็จะช็อตแล้วก็จะขาดนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่า ให้เราหมั่นตรวจเช็ค ตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ถ้าของใคร สกปรก หรือมีฝุ่นเยอะพวกนี้ ถ้าทำตามได้ก็ทำตามนะครับ ถ้าพอมีความรู้ด้านช่างนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะ ก็อันดับแรกเลยก็ให้เรา ให้เราล็อกสายไฟก่อนนะครับ ให้เรา ออกมีเคเบิลไท เส้นเล็กนะครับถ้ามีความยาวมากกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ขนาดเขาต้องเล็กนะครับ แล้วทำให้เขางอนะ แล้วให้เราล็อกสายไฟก่อนนะครับ ล็อกไม่ให้สายไฟขยับนะครับ นะครับ ค่อนข้างยาก เขาไม่ยอมทำงาน ก็ รัดเพื่อไม่ให้หัวสายมันดิ้นนะครับเพราะว่า ของเดิมตรงเคเบิลไทนี่เขาขาดนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์พัดลมเราทน ขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดแถวนี้ได้ครับ
ก็คือต้องรัดอันเดิมก่อน อันเดิมคืออันนี้นะคะ มันขาดเลยเนาะ
ขาด แล้วทำให้หัวสายเขา
ค่ะ เราก็เลยรัดไว้ใหม่ตรงนี้นะคะ
ทำ ทำให้หัวสายเขาขาดนะครับเวลามันหลุดออกไปแล้วมันขยับมันดิ้นแล้ว หัวสายอาจจะเป็นหัวสายเส้นไหนเส้นหนึ่งก็ได้นะครับเขาขาด ทำให้พัดลมเราจะหยุดหมุนนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอกสาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พัดลมไม่หมุนนะครับเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดได้นะ นี่นะ สาเหตุเพราะตัวนี้มัน มันร้อนแล้วมันก็ขาดก็หลุดออกนะครับ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มา บอกประมาณนี้นะคะ
ก็ของใครเป็นอย่างนี้บ้างก็ ถ้าเป็นช่างก็ถึงค่อยถอดนะครับถ้าไม่เป็นช่างก็ดูไว้เป็นความรู้ก็พอนะครับ
เนาะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้บ่อยเหมือนกันนะคะเนาะก็ถ้าใครที่มีความรู้ด้านช่างอยู่บ้าง มีอุปกรณ์มีเครื่องมือก็สามารถทำตามได้นะคะ ก็ให้ศึกษาในคลิปก่อนแล้วค่อยทำตามนะคะ นี่ค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่กล้าทำก็ดูไว้เป็นความรู้ได้ค่ะ
ก็วิ
ไม่ผิดนะคะที่จะดูนะ
วิธีการแหย่ก็เอาเคเบิลไทตรงๆมาอย่างนี้นะครับก็ทำโค้งเขานะ โค้งแล้วก็แหย่เข้าไปแล้วก็อาจจะใช้คีมหรือใช้อะไรก็ได้ดึงส่วนขึ้นมานะครับแหย่เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับแล้วก็ดึง
เพราะว่ามันเป็นขดลวดทองแดงต้องค่อยๆทำนะคะ
อ่าเพราะว่าขดลวดเขาอาจจะ ขาดได้นะครับถ้าตัวไหนที่มัน มันเราไม่ไม่ระมัดระวังนะครับ แบบนี้นะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่เคเบิลไท อันเดียวนะคะ ก็สามารถ save พัดลมเราได้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ